สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตเกี่ยวกับผลการแข่งขันฟุตบอลบุนเดสลีกาเมื่อคืนที่ผ่านมานั่นเองนะครับ วันอาทิตย์ที่ 17 นะครับก็มี 2 คู่ด้วยกันนะครับของบุนเดสลีกานัดที่ 26 นะครับผม ก็เป็นการแข่งขันกันแบบปิดสนามนั่นเองนะครับคู่ประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะครับผมก็เป็น FC โคโลนก็เสมอไปกับไมส์นั่นเองนะครับไมส์ไป2-2นะครับในส่วนของอีกคู่หนึ่งก็เป็นทีมใหญ่ที่บุกออกไปเยือนนะครับทีมจากเบอร์ลินนะครับเป็นบ้านเก่าของฮิตเลอร์ <laughs> หรือเปล่านะฮะก็เป็น เวลาประมาณ 5 ทุ่ม ตามเวลาประเทศไทยนั่นเองนะครับก็เป็น ยูเนียนเบอร์ลินครับต้อนรับการมาเยือน บาเยิร์นมิวนิกนะครับผมก็พ่ายให้กับบาเยิร์นมิวนิกทีมใหญ่ไป0-2 เก็บ3แต้ม ทิ้งห่าง อะไรนะ ทิ้งห่างดอร์ทมุนด์ไปอีก4แต้มนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูตารางคะแนนว่าเป็นอย่างไรนั่นเองครับ ก็ในส่วนของรายละเอียดนะครับรายละเอียดของ คู่ของบาเยิร์นนะครับผมจ่าฝูงก็จะไม่พลาดนะครับบาเยิร์นก็ยังแกร่งบุกไปอัดกับ ทีมยูเนียนเบอร์ลินนะแต่ยูเนียนเบอร์ลินเหมือนทีมเขาเหมือนโค้ชไม่ได้มาคุมมั้งถ้าผมเห็นข่าวแวบๆนะเหมือนโค้ชไม่ได้มาคุมเพราะว่าเหมือนเขาไปงานศพพ่อตาอะไรสักอย่างนี่แหละก็เลยไม่ได้มาคุมน่าจะให้ผู้ช่วยอะไรคุมก่อนนะฮะก็สถานการณ์ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ก็เสือใต้นะครับก็ยังรักษามาตรฐานฟอร์มแกร่งของตัวเองได้อย่างต่อเนื่องจากการบุกไปเก็บชัยชนะในถิ่นทีมเมืองหลวงแห่งเยอรมันนะครับบุนเดสลีก้าฤดูกาล 2019 ถึง 2020 นี้นะฮะ ประจำสัปดาห์นะครับนัดที่ 26 นะครับก็เป็นการพบกันระหว่างยูเนียนเบอร์ลินนะครับเปิดรังเหย้านะครับสตาดิโอนอันเดออัลเทนนะครับฟอสเตไลนะครับโอ้โหชื่อยาวนะ แบบไร้คนดูนะก็เป็นการแข่งขันแบบสนามปิดเนาะ ตามมาตรฐานการป้องกันโควิด -19 ต้อนรับการมาเยือนของบาเยิร์นมิวนิกนะครับฝั่งเจ้าบ้านก็ไม่มีกุนซือตัวจริงอย่างนะ อูสฟิชเชอร์นะครับผมก็เป็นคุมทัพข้างสนามนั่นเองนะครับเพราะบินไปร่วมงานศพพ่อตาที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับทำให้ใช้มือขวาอย่างมาคุสฮอฟมันนะครับทำหน้าที่แทนโดยจัดทัพในรูปแบบการเล่น 3-4-3 นั่นเองนะครับ3ประสานแนวรุกนะครับมาคุสอิงวาเซนนะครับผม แล้วก็แอนโทนีจู อูจาและมาริอุส บูสเตอร์นะด้านทางทีมเยือนทีมใหญ่อย่างไบเยิร์นมิวนิกนะครับก็ของ ฮันซีฟริกนะครับก็ซึ่งเพิ่งจะได้รับสัญญาถาวรจนถึงฤดูกาล 2023 นะครับช่วงพักเบรกนะครับจากวิกฤตโควิด 19 เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาวางหมากในรูปแบบ 4-2-3-1 นะโอ้โหรูปแบบเหมือนอากิระนิชิโนะเลยนะ 4-2-3-1 นะโดยได้โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับกลับมาฟิตสมบูรณ์ 100% นะครับอีกครั้งโดยเป็น หน้าเป้านะครับค้ำอยู่ด้านหน้านะครับคอยทำเกมรุกร่วมกับโทมัสมุลเลอร์แล้วก็เลออนโกเรตกา และตามมาด้วยนะครับ เซต กานาบรีนะฮะ นะชื่ออ่านยากนิดนึงนะผมก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะถ้าชื่อพวกนี้นะ <laughs> นะเริ่ม ในเกมนะเริ่มในนาทีที่ 18 นะครับก็เป็นฝั่งทีมบาเยิร์นเองนะก็ส่งบอลตุงเข้าตะข่ายนะครับแต่ไม่ได้ประตูจากลูกเตะมุมฝั่งขวา ของโยชัวคิมมิชนะครับเปิดให้กับ โกเรตตาเทคตัวขึ้นโหม่งนะครับแต่ โหม่งแล้วก็เช็ดต่อให้กับ กานาบรี กุมหัวโหม่งนะครับผมชงมาให้นะชงมาให้มุลเลอร์นะครับแล้วก็พุ่งชาร์จเข้า ด้วยขวาจ่อๆเข้าไปนะแต่ทว่าผู้ตัดสินนะก็เช็คกับทางทีม VAR ก็พบว่าเป็นจังหวะล้ำหน้าไปเสียก่อนนั่นเองนะครับจากนั้นช่วงท้ายครึ่งแรกนะครับนาทีที่ 40 เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกก็มาได้จุดโทษในจังหวะที่โกเรสกานะครับก็ไปโดนนะครับเนเวนซูโบติสนะครับผมหวดด้านหลังจนล้มลงไปก่อนที่จะเป็นเลวานดอฟสกี้นะครับรับหน้าที่สังหารไม่พลาดส่งให้ทีมเยือนนะครับบุกมานำนะครับเป็น1-0นะครับจบนาทีที่4จบ45นาทีแรกก็เป็นสกอร์ 1-0 นะครับที่ทีมเยือนมานำและครึ่งเวลาหลังนะบาเยิร์นก็ยังครองเกมบุกได้อย่างต่อเนื่องนะเหนือกว่านะครับจนกระทั่งนาทีที่ 80 ก็มาบวกประตูเพิ่มเป็นลูกที่ 2 ตามมานั่นเองนะครับจากลูกเตะมุมฝั่งขวา ที่คิมมิสนะครับเปิดให้กับ แบงชาเมงปาวานะครับผมเทคตัวโขกอย่างเด็ดขาดช่วยให้เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนำหนีห่างไป2-0ตอกย้ำชัยชนะนั่นเองนะครับสุดท้ายก็ไม่มีประตูเพิ่มเติมนะครับผม ทำให้จบเกมบาเยิร์นมิวนิกบุกมาเอาชนะได้2-0แล้วก็เก็บชัยชนะมี แต้มสะสมเป็น58แต้มนะครับนำจ่าฝูงนะครับเหนือบูรุสเซียดอร์ทมุนด์ไป4แต้มนั่นเองนะครับ แต่ในส่วนของยูเนียนเบอร์ลินก็ อยู่พ้นโซนตกชั้นนะก็อยู่อันดับที่12นะครับมี30แต้มเท่าเดิมนั่นเองนะครับผม นะครับอันนี้มาดูในส่วนของตารางคะแนน รายละเอียดของตารางคะแนนนิดหนึ่งนะครับผมนะครับก็เป็นบาเยิร์นมิวนิกนะครับ58แต้มนะครับแล้วก็ดอร์ทมุนด์นะครับมี54แต้มก็ถูกนำห่างไปอีกนะครับผมแล้วก็ตามด้วยอันดับ3เมอร์เชนกลอดบักนะครับผมก็มี 52 แต้มนะครับและ IF Leipzig นะครับมี 51 แต้มนะครับผมอันนี้ก็เป็นโซนโค้ดได้โควต้า 1-4 ได้โควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับส่วนไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอยู่อันดับ 5 มี 47 แต้มก็ยังแข่งน้อยกว่า 1 นัดเนาะนะครับผมเดี๋ยวถ้าแข่งก็มาดูว่าจะเป็นอย่างไรนะถ้าแข่งก็ได้ 50 แต้มก็ยังอยู่อันดับ 5 อยู่นะอยู่อันดับ 5 นะครับ ก็ได้โควต้ายูโรป้านะครับผมถ้วยยูโรป้านั่นเองส่วนวอล์ฟบวก 39 แต้มนะครับก็ มีโควต้าอันดับ 6 ก็มีโควต้าเล่นอะไรนะ เพลย์ออฟนะครับเพลย์ออฟยูโรป้านะครับถ้วยเป็นเพียงถ้วยยูโรป้าส่วนมาดูอันดับท้ายตารางกันบ้างอันดับที่ 16 ก็เป็น ดอสเซนดอฟนะครับผมก็มี 23 แต้มนะครับส่วน อันดับที่ 17 ก็เป็นแวร์เดอร์เบรเมนนะมี 18 แต้ม อันดับที่ 18 ก็เป็นวาเดอร์บอร์นนะครับผมมี 17 แต้มนะครับอันนี้อยู่ในโซนตกชั้นนั่นเองนะครับแต่เขามีไฮไลท์ไว้บอกว่า อันดับที่ 16 จะต้องเล่นเพลย์ออฟนะครับมีโอกาส ลุ้นที่จะหนีตกชั้นได้ก็คือว่าถ้าได้อันดับที่ 16 ปุ๊บใช่ไหมครับจบฤดูกาลปุ๊บก็ต้องไปเพลย์ออฟเหมือนที่เราเคยจะเอามาใช้น่าจะไปเพลย์ออฟกับอันดับล่างๆอ่ะลีกล่างอ่ะนะอันดับที่ 3 ที่ 4 เลยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะนะครับน่าจะประมาณนั้นหรือเปล่านะครับผมอาจจะต้องไปเพลย์ออฟตรงนั้นนะครับผมถ้าสามารถเพลย์ออฟได้ก็ยังอยู่ลีกสูงสุดอยู่แต่ถ้าเพลย์ออฟไม่ได้ก็ตกหล่นไปนะครับโอเคครับก็มาอัปเดตนะครับตอนนี้มีฟุตบอลยุโรปก็มีเพียง ลีก bundesliga ที่เล่นได้นะครับลีกอื่นๆก็ยังเล่นไม่ได้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ